สวัสดีครับ ผมเออร์เดส วันนี้ผมก็จะมาสอนคุณอีกแล้ว แต่วันนี้พิเศษหน่อย เพราะว่ามีคอมเมนต์หนึ่งอยากให้ผมสอนเรื่องแอนิเมชันกับ ยู ไอ ซึ่งผมสอนไปแล้วใน part ที่แล้ว ดังนั้นวันนี้ผมก็จะมาสอนเรื่องการทำ ยู ไอ ฉบับมินิซีรีส์ ยู ไอ คือหน้าต่างหรือส่วนประกอบภายในเกมที่ใช้ในการ interact กับผู้เล่น เช่นสมมติหน้าต่างเมนู เราก็จะมีปุ่ม Start Setting และ X ซึ่งแต่ละปุ่มจะมีหน้าที่แตกต่างกันไป ประมาณนี้แหละ ซึ่งจริงๆแล้ว ยู ไอ ของ Unity มีหลายอย่างมาก ดังนั้นผมจะทยอยสอนแล้วกัน โดยวันนี้ผมจะเริ่มจาก Button ก่อนแล้วกัน โดยเราจะเริ่มจากคลิกขวาไปที่ ยู ไอ คลิกที่ Button Text Mesh Pro ถ้าใครที่ใช้ ยู ไอ โดยเฉพาะอันที่มี Text Mesh Pro อาจจะมีหน้าต่างนี้ขึ้นมาสำหรับคนที่เริ่มใช้ แนะนำให้คลิกไปที่ Import ที เอ็ม พี Essentials หลังจากนั้นเราจะทำการสั่งปุ่มให้พอกดแล้วจะมี text ขึ้นมาในช่อง Console โดยเราจะทำการสร้างสคริปต์อีกแล้ว หลังจากนั้นให้สร้างฟังก์ชันของเราเองกันดีกว่า ชื่อว่า click to hello แล้วหลังจากนั้นใส่คำสั่งแสดงคำว่า hello ออกมา หลังจากนั้นใส่สคริปต์ที่เราเขียนลงไปในตัว button game object ของเรา หลังจากนั้นก็ไปที่ button แล้ว set ฟังก์ชันตอนคลิกให้ทำการ run ฟังก์ชัน hello ออกมาตอนกด ทีนี้ตอนที่เรารันเกม ให้เราลองกดตัวปุ่มกันดีกว่า จะเห็นได้ว่าเราจะมีข้อความ hello โผล่ออกมาด้วย ทีนี้ถ้าคุณอยากสั่งอะไรให้กับปุ่ม คุณแค่ทำการใส่ฟังก์ชันที่คุณต้องการ แล้วใส่สคริปต์ฟังก์ชันให้เรียบร้อย แต่แน่นอนเรื่อง ยู ไอ ยังไงก็ต้องมีอย่างอื่นนอกเหนือจากปุ่มด้วย โดยตอนต่อไปผมจะมาสอนนะครับว่า slide bar คืออะไร แล้วใช้ทำอะไร โปรดรอติดตาม ดังนั้นจงอย่าลืมผมด้วย